อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์แหมหลายคนก็จับตาว่า
อ่าคุณโบใช่ไหมฮะ ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์จับตากันว่ายังไงคะอาจารย์พรุ่งนี้ไปกินข้าวไปดินเนอร์กัน ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
คือเขาเขาบอกว่ารู้สึกว่าจะมันจะเป็นครั้งแรกนะ
ค่ะ
ที่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับมาร่วมกินดินเนอร์กันนะฮะ หมายความว่าเมื่อก่อนนี้อาจจะมีการประชุมพรรคอะไรประชุมอะไรต่างๆตรงนี้แต่วันนี้คล้ายๆเป็นงานใหญ่ระดมว่ากันว่าคุณทักษิณก็จะต้องไปอ่ะนะ
อืม
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพรรคร่วมรัฐบาลในการที่จะเอ่อ อะไรนะฮะวาง เพื่อจะอยู่ต่อนะพูดกันตรงๆอ่ะนะ
<laughs>
นะแต่ว่าสิ่งที่คนคาดหมายอย่างหนึ่งก็คือพบกันคราวนี้
ค่ะ
น่าจะตกลงกันสักทีได้ว่า ตกลงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สองที่คุณภราดร ลาออกไปอ่ะนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นของพรรคไหน นะเพราะว่า รู้สึกว่า ท่าทีของพรรคกล้าธรรมก็อยากจะได้ ตำแหน่งนี้เหมือนกัน
อืม
เราอาจจะคงจำได้ว่าสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นะฮะคุณ ธรรมนัสออกมาพูดว่าพรรคเขาเนี่ย วางแผนว่าจะเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวหลักในการตั้งรัฐบาลเลยล่ะ จะต้องได้เสียงไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
หลายคนบอกว่าทำไมคือเมื่อประกาศตอนนี้ก็คงจะประกาศเพื่อให้เห็นความสำคัญของพรรคกล้าธรรมเพราะว่าพรรคกล้าธรรมนี่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า มี มีมีอะไรเขาบอกมีมือเพิ่มมาให้กับรัฐบาลอยู่บ่อย
ค่ะ
ๆจาก จากพรรค จากฝ่ายที่อยู่ฝ่ายค้านน่ะนะฮะ เขาบอกว่าที่นี่คล้ายๆมีมีอะไรเขาเรียกอะไรนะมีอาหารงูเห่าดีอ่ะ ตรงนี้นะก็อยาก
ค่ะ
แล้วก็แสดง ออกมานี่ก็เพราะอยากจะให้เห็นว่า พรรคกล้าธรรม กำลังแข็งขึ้นเนี่ยควรจะได้ตำแหน่งนี้นะ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยกลุ่มเพื่อไทยเองซึ่งแม้จะมีคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานคนที่หนึ่งอยู่แล้วนะก็ยังคิดว่าตำแหน่งนี้ก็น่าจะเป็นของเพื่อไทย
ค่ะ
นะเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยนะเสียสละไอ้ไอ้ ตำแหน่ง รัฐมนตรีให้ให้กับกลุ่มอื่นมากอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสกลุ่ม กลุ่มอีสานของเพื่อไทยเนี่ยบอกไอ้วันนี้ต้องขอสสอีสานบ้างละสสอีสานนี่เป็นนั่งร้านให้กับ อะไรก็ ตัวสสอีสานเองน้อยคนที่จะได้เป็นมีตำแหน่งใช่ไหมหนนี้ตำแหน่งนี้ว่างสสอีสานก็น่าจะได้ แต่ว่าคนที่เขาดูการเมืองเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปไปมาๆเนี่ย ตำแหน่งผู้อ่าตำแหน่งรองประธานเนี่ยอาจจะตกอยู่กับ พรรครวมไทยสร้างชาตินะ
เป็นตาอยู่ไหมคะอาจารย์
อ่าถ้า อ่าเป็นตายอยู่ไปถามว่าทำไมเอ้ยพรรครวมไทยสร้างชาติไม่น่าจะไม่น่าจะ ดีเพราะเห็นว่าเป็นพรรคอกแตกอ่ะ
อืม
อ่าเพราะว่ามีอยู่สองกลุ่มถูกไหม
ค่ะ
อ่าสองกลุ่มซึ่งยังงัดข้อกันอยู่นะ แต่ว่าพรรคนี้ นะฮะแม้จะยังไงเนี่ยรู้สึกได้รับความเกรงใจจากพรรคเพื่อไทยสูงกว่าพรรคอื่นนะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้คนก็คาดหมายว่าไปไปมามาเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยอาจจะได้ตำแหน่งรองประธานสภานะ
อืม
ก็ก็นั่ง คาดเดากันอยู่นะคราวนี้ผมเองก็ในฐานะ
ค่ะ
คนสังเกตทางการเมืองค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ คิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะได้
อืม
นะนะคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะอาจารย์
ถามถามว่าทำไม เพราะว่า พรรครวมไทยสร้างชาตินี่ ว่าไปแล้วเนี่ย แม้ดูดูเป็นพรรคซึ่งเอ่อไม่ไม่ไม่ unity แตกออกเป็นสองส่วนเนี่ยนะ
อืม
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยอำนาจแฝงในพรรคนี้ต่อรัฐบาลค่อนข้างสูงนะ อ่าตัวอย่างอีกตัวอย่างเขาบอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ยังว่างอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะรอเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาตินี่แหละ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์มองไหมคะว่าตัวและตัวบุคคลเนอะอาจารย์รวมไทยสร้างชาตินี่มันจะมีตัวบุคคลมาทั้งกลาโหมด้วยทั้งรองประธานสภาที่สอง
นะเพราะนั้นเป็นไปได้นะครับ ตัวบุคคลนี่บอกอย่ามองข้ามนะ
ค่ะ
ตัวบุคคลนี่เขาบอกว่ามีคนหนึ่งซึ่งรู้สึกว่า อำนาจแฝงค่อนข้างจะพอใจอ่ะ ก็คือดร.ธนกรไง ดร.แดกอ่ะ
ค่ะ
อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งรู้สึกว่าตอนเป็นรัฐมนตรีอ่า คราวที่แล้ว ก็เป็นที่ถูกใจของ ท่านอดีตนายกนี่ นะเพราะนั้น
ค่ะ
เป็นไปได้ที่ว่า ตำแหน่งนี้จะเป็นของดร.แดกนะ
อืม ค่ะอาจารย์
ก็รอดูรอดูกันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งเขาก็บอกว่า เขาจะอ่าคือคุณทักษิณนะตอนนี้ต้องยอมรับอ่ะนะ ว่าระยะหลังเนี่ยนะหลังจากหายช็อกในเรื่องฮุนเซนแล้วเนี่ยท่านก็พยายามนะครับ ที่จะปรากฏตัวแล้วก็ พูดกันตรงๆว่าพยายามประกาศไอ้ไอ้ อะไรนะครับเป้าหมายในการบริหารในการที่รัฐบาลจะมุ่งไปสู่เนี่ยทั้งๆที่
อืม
อะไรนะไม่ได้เป็น สมาชิกพรรคแต่ว่า เป็นสทร
อืม
นะฮะซึ่งคราวแรกสุดเนี่ยก็บอกว่าท่านเองท่านแปลนะ
ค่ะ
แต่ทุกเรื่อง อ่าแต่เดี๋ยวนี้ท่านกลับแปลว่าเสมียนประเทศนะครับ
ค่ะค่ะ
ถามว่าทำไมว่าเพราะว่าถูกเพ่งเล็งว่าเอ๊ะมันจะขัดกับหลัก
อืม
ที่ กฎหมายพรรคการเมืองหรือเปล่าว่าพรรคการเมืองนี่อาจจะถูก
อืม
ยุบนะถ้าเผื่อปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้ามาครอบงำ
อืม
คุณทักษิณก็เลย บอกว่า จริงๆแล้วคืออันนี้ผมว่าไม่รู้นะคุณโบ
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่า ไอ้การ กล่าวว่าการครอบงำพรรคเนี่ย ทำไม่ได้เนี่ย มันมันเป็นเรื่องผิดธรรมชาตินะ
อืมยังไงคะอาจารย์
เอ้าก็ปกติพรรคการเมืองเนี่ยบางที เขาก็อาจจะ เชิญคนนอกอะไรเข้ามาแนะนำ
อืม
อะไรต่างๆหรือว่าบางทีก็อาจจะทำตามที่ สังคมเรียกร้อง ไม่ใช่ว่าพรรคเขากำหนดมันก็มีเนี่ย
อืม
แล้วนี่ขอโทษนะครับ
อืม ค่ะ
นักวิชาการที่ก็ถูกเชิญใช่ไหม
อืม
เข้าไปบรรยาย เข้าไปพูดเอาชี้นำพรรคหรือเปล่านะนะทั้งๆที่อาจก็ไม่ใช่สมาชิกพรรคเหมือนกันแต่นี่เป็นพ่อนายก บางคนก็เป็นพ่อลูกกันเนี่ยมันไม่ เออ มันอะไรอ่ะมันไม่ช่วยเหลือกันได้ไงอ่ะ
อืม
กฎหมายมันแปลกๆนะ
ค่ะแต่
อ่าอ่าแล้วทำไมทีเชื่อนักวิชาการอื่นได้ล่ะ
เอา ครอบงำได้ไหมเออบางคนบอกว่าค่ะว่าเนี่ยแหละเพราะเป็นพ่อนายกนี่แหละมันจะเป็นการไปครอบงำหรือไปสั่งการได้หรือเปล่า
คือเอาถ้าถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าท่านทักษิณไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันดูเป็นเรื่องพิกลนะ คนอะไรวะ อุตส่าห์ นำคล้ายๆ ตั้งพรรคชวนใครต่อใครมาแล้วพอถึงเวลา
อืม
ข้างหลังทิ้งเลยเนี่ย ไม่กลายเป็นคนไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาน้องไม่เอาเพื่อนนะ
อืม ค่ะ
แต่นั่นแหละเห็นไหม กฎหมายห้ามนะความจริงอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
ค่ะ
คุณทักษิณก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้ครอบงำนะฮะ เป็นเรื่องของอะไรนะ พรรคต่างๆพรรคเขาคิดเอาเองแต่ว่ามีอาจจะมีส่วนในการอะไรนะพูดจาใช่ไหม
อืม
แนะนำอะไรบ้างตรงนี้ไม่ใช่ครอบงำไม่ได้บังคับ ก็ก็ ว่ากันไปอ่ะนะแต่ก็ มันอะไรบางอย่างผมบางทีก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะยอมรับเหมือนกันนะในกฎเกณฑ์กฎหมายที่ออกมามันรู้สึกว่ามันมุ่งเพื่อกำจัดบุคคลมากไป
อืมอืม มันก็เหมือนกับอ่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเออมันก็เหมือนนักวิชาการหรือใครสักคนที่เป็นที่ปรึกษา
ครับ
ก็จะสามารถเข้าไปร่วมในงานแบบนั้นได้เหมือนเป็นเหมือนเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งนะแต่บังเอิญบังเอิญว่าที่ปรึกษาคนเนี้ยอ่าละเป็นทั้งอดีตนายกและเป็นทั้ง
อ่า
อีกหมวกนั้นคือเป็นพ่อนายกด้วย
เป็นพ่อนายกด้วย
ก็เลยทำ เออมันก็เลยเป็นที่แบบ
ที่สำคัญเป็นผู้ก่อตั้งอะไรนะ ลากลากลาก ของพรรคมาแต่ต้นใช่ไหม
อืมใช่
อ่าแต่เพราะเราก็รู้กันว่าคำว่าเพื่อไทยเนี่ยมันมาจากที่ไทยรักไทยนั่นแหละ
ค่ะ
พลังประชาชนมันก็ใช่พรรค
เปลี่ยนมา
กลุ่มเดียวกันเท่านั้นที่มานะตรงนี้นะ เพราะนั้นก็ก็เนี่ย
ต้องรอต้องรออืม
บางทีมันก็เลยทำให้ อะไรนะบางอย่างเนี่ย มันดูแล้วเนี่ยมันอาจจะผิดกฎหมายที่เป็นตัวลักตัวลายลักษณ์อักษรน่ะนะแต่ในพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องเอ่อธรรมดาน่ะในความรู้สึกของผมนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมาเจอกับไอ้เรื่องไอ้กฎเกณฑ์หยุมหยิมเนี่ย มันเลยกลายเป็นเรื่องของดุลพินิจ ซะสำคัญซะเป็นส่วนใหญ่ ดุลพินิจบางทีเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเออพอรัฐบาลชุดหนึ่งดุลพินิจอย่างหนึ่ง พอรัฐบาลอีกข้างหนึ่งดุลพินิจอีกแบบหนึ่งก็มีนะจากองค์กรอิสระซึ่ง
อืม อืม
ผมก็เขาเขาไม่ใช้คำว่า พิพากษาเขาใช้คำว่าวินิจฉัยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์วินิจฉัย
เพราะอย่างอย่างอย่างกฎหมายโดยทั่วไปพอคำพิพากษาเนี่ยมันถือโดยเฉพาะคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยมันถือเป็นกฎหมาย
อืมถือเป็นที่สุด
เป็นที่สุดและเป็นกฎหมายที่ เอาอ้างได้เลย
อืม
แต่ของที่นี่เนี่ย แต่ละเรื่องนี่แล้วแต่กรณีนะ
อืม
คนนั้นก็เลยเห็นแปลกๆบางคนใช่ไหมฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยอ้าว
อืม
พอตั้งคนนี้รัฐบาลหนึ่งตั้งไม่เป็นไรแต่อีกรัฐบาลหนึ่งตั้ง นายกดูเป็นคนละเมิดจรรยาบรรณไปแล้ว
อย่างนี้จะมีจะมีใครไปแบบเป็นนักร้องไปร้องไหมอาจารย์อาจารย์มองแบบนี้
ไม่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 นักร้องก็ก็แปลกเหมือนกันนะฮะ ก็คือใครร้องก็ร้องได้ทั้งนั้น จนบางทีก็ อะไรอ่ะ สมัยสมัยผมดูกีฬามหาวิทยาลัยนะ
ค่ะ
เรามีกฎเกณฑ์นะใครจะร้องเรียนได้แต่ว่าถ้าร้องเรียนผิดแล้วก็โดนปรับนะ
อืม
คือเวลาร้องเรียนแต่ละครั้งนี่เอาต้องเอาเงินไปวาง
อันนี้
และถ้าร้องเรียนเป็นผล ถึงจะได้เงินคืนถ้าร้องเรียนแล้วก็เห็นว่าไม่มีมูลหรืออะไรต่างๆตรงนี้เขาลิดนะครับ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เป็นไรอาจารย์ไปร้องก็ นายกก็ไม่เป็นไรอืม
แต่ คราวนี้อย่างนี้ที่ไอ้นั่นคือพอพอร้องเรียนต่างๆก็จะมีการสอบสวนแล้วมันก็มักจะคาราคาซังเหมือนกับมีอะไรปักรอไว้ถ้าถึงเวลาไม่ทำตามใจอาจจะถูกบิดไอ้โทษถูกที่ไม่ให้เจ็บหนักเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
อืม ค่ะค่ะคงต้องต้องรอดูต้องรอดูว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าวันพรุ่งนี้น่าจะคุยกันถึงเรื่องของทั้งทั้งตำแหน่งของรองประธานสภาคนที่สองและเราไปถึงเรื่องของเอ่อเรื่องของ
อ่า
รัฐมนตรีกลาโหมอาจจะมีเข้าไปคุยถึงเรื่องนี้ด้วยอาจารย์อาจารย์มองอีกไหมคะ
รัฐมนตรีกลาโหมก็บอกว่าวางตัวไว้แล้วอ่ะ
อ๋อตัวแล้วอืม
อ่าเพียงแต่ว่ารอเวลาให้ครบสองปีที่พ้นจากการเป็นวุฒิสมาชิก ในสมัยนั้นเขาบอกว่าหลังจากพ้นตำแหน่งวุฒิสมาชิกจะจะรับตำแหน่งอื่นได้ต้องพ้นตำแหน่งวุฒิสมาชิกสองปีไง
อืม รอให้พ้นสองปีก่อนไม่ได้ใกล้ยังคะอาจารย์
อ่า อะไรนะ
ใกล้จะสองปีเนี่ย
ใกล้จะครบแล้วไงเขาบอกว่าสิ้นกันยานี่แหละ
อ๋อ โอ้ ถ้าถ้าสิ้นกันยานี่เราต้องรอถึงสิ้นกันยามันจะไม่ช้าไปใช่ไหมคะแล้วก็มีกลาโหมเพราะว่าณปัจจุบันนี้โอ้ มันก็ดูมีเรื่องราวของเกี่ยวข้องกับความกลาโหม
ก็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 ลุ้นกันอยู่นะ ว่ารัฐบาลจะไปไปตลอดรอดฝั่งถึงขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะพูดกันมาพูดกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้
อืม
มันหมดลมหายใจไปแล้วอ่ะ นะก็คือ
ค่ะ
คะแนนความเชื่อถือที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลจากโพลของนิด้าล่าสุดเนี่ยเห็นชัดเลยว่าอยู่อยู่ไม่เหลืออยู่แล้วนะ
อืม
อืมแต่ ก็ยังทู่ซี่อยู่ได้นะแต่ว่า ความศรัทธาของคน ต่ำไปต่ำไปแล้วนะฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งคุณทักษิณก็
ในในในวัน ค่ะอาจารย์อาจารย์เชิญค่ะ
คุณ ทักษิณก็พูดเหมือนกัน
อืม
ว่าเนี่ยก็รอรออยู่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ ก็รอคำวินิจฉัยที่ยังไม่ได้ชี้ขาดว่า เอ่อเขารอให้พ้นตำแหน่งไว้ชั่วคราวใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าเกิดพ้น
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวอืม
หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแล้วถ้าเกิด ยกหมายความว่าไม่ไม่สมมุติว่าไม่มีมูล
อืม
ให้กลับไปรับได้ก็แล้วไป
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ถ้าเกิดปลดคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
ถ้าคุณทักษิณก็บอกว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็มีตัวสำรองไว้แล้ว
อืม
คือท่านชัยเกษมใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าท่านชัยเกษมไปไม่ไหวเรื่องต่างก็จะยุบสภาล่ะ
อืมก็ชัดเลยพรุ่งฉะนั้นพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องนี้มาคุยกันด้วยไหมคะอาจารย์ว่า
เรื่องนี้ผมว่า วันนี้เขายังไม่คุยไอ้พรุ่งนี้เขาคงยังไม่คุยกันหรอก
อืม
นะเรื่องที่ว่าต่อถ้าเกิดผิดจากอุ๊งอิ๊งแล้วจะไปยังไงต่อเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าสิ่งที่เขาจับตาเพื่อไทยนี่ ต้องเป็น ขอโทษนะฮะเพื่อไทยนี่ต้องเอาให้ได้ก็คือเลือกตั้ง ซ่อมที่ศรีสะเกษเนี่ย วันที่สิบสิงหานะฮะน่าจะเป็นการตัดสิน
จริง ค่ะ
ในการพรรคร่วมรัฐบาลว่ายังจะยอมให้เพื่อไทยเป็นพระเอกอยู่อีกหรือเปล่า
ถือว่าเป็นมา
คือผมผมมองว่าการเลือกตั้งวันที่สิบสิงหาเนี่ย
จะต้องไปวัดกันตรงนั้น
เพื่อไทยเนี่ย มัน เหมือนพิสูจน์เพราะว่า ตำแหน่งเก่าเป็นของเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่นั้นถือว่าเป็นเขตของเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยนะฮะเป็นรัฐบาลด้วยแล้วแถมยังลงเลือกตั้ง
อืม
โดยที่เหมือนกับแข่งกับภูมิภูมิใจไทยตัวต่อตัวนะ แล้วถ้าแพ้เนี่ยมันแสดงว่า คนเลิก เลิกเลิกเอาพรรคเพื่อไทยแล้ว
ความนิยมน่าจะจางๆละอืม
อ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าโดนถ้าคุณ
ไปวัดไปวัดกันตรงนั้น
อุ๊งอิ๊ง ถ้าคุณอุ๊งอิ๊ง หลุดนะฮะหมายความว่าโดนลงโทษนะ
ค่ะ
ทางทางพรรคร่วมรัฐบาลก็คงนั่งคุยกันว่าถ้าจะเป็นรัฐบาลต่อก็ต้อง ก็ต้องเอาคนต่อถัดไปจากพรรคเพื่อไทยแล้วล่ะ ซึ่งคนถัดจากเพื่อไทยไปก็กลายเป็นเหลืออยู่แค่ บิ๊กตู่กับคุณพีรพันธ์
อ๋อ ซึ่งท่านประยุทธ์น่าจะ
เพราะนั้นไม่แน่นะ
เออ
เพราะว่า เมื่อตอนที่กลุ่มต่างๆที่ออกมาเรียกร้องให้ รัฐบาลหยุดเนี่ย เขาเรียกร้องให้รัฐบาลลาให้คุณอุ๊งอิ๊งลาออกนะครับ
ค่ะ
เออไม่ไม่ได้เรียกร้องให้ยุบสภานะ
อืม
เพราะถ้าถ้านายกลาออกเนี่ยสภาชุดนี้ก็ต้องเลือกนายกคนใหม่อ่ะ
ค่ะ
นะแล้วนายกคนใหม่เนี่ย ก็ถ้าอยู่ในกลุ่มที่ร่วมรัฐบาลตอนนี้เขาคงบอกว่าเพื่อไทย คุณเป็นมาสองคนแล้วนะ
อืม
น่าจะให้พรรคอื่นบ้าง
อืมแบ่งไปบ้าง
เพราะนั้นตรงนี้วันที่สิบเนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยเดิมพันสูงอ่ะ
ค่ะ จริง อาจจะต้องไปดูว่าเอาล่ะถ้าที่นั่นชนะเนี่ยก็ถือว่าอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
ใช่ไหมคะ เออแต่ถ้าแต่ถ้าแพ้เนี่ย
แต่ถ้าเพื่อไทยชนะเนี่ย ก็ยังคงยังอ้างสิทธิ์ในการเป็นนายกได้อะ
อืม
นะเพราะว่าประชาชนยังให้ความเชื่อถือ แต่ถ้าเผื่อว่าในพื้นที่เดิมซึ่งเพื่อไทยเคยเป็นแชมป์อยู่เนี่ย แล้วพอถึงเป็นรัฐบาลด้วยแล้วกลับแพ้เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งที่เหมือนกับเอ่อเลือกตั้งซ่อมคราวนี้เหมือนกับสู้กัน ตัวเพื่อไทยเนี่ยเป็นตัวแทนรัฐบาลคนเดียวเลยเนี่ย
อืม
มันก็คง ก็ก็คง สมควรที่จะต้องวางมือ
จะต้องให้พรรคอื่น ไหม
อ่าอ่าไหมไหมไหม
อ่า
ทีนี้คุณคุณ คุณทักษิณเขาพูดไว้ล่วงหน้าแล้ว ไม่ปล่อย นะเพราะว่าถ้า
ค่ะ
เอ่อถ้าพ้นไปจากพรรคเพื่อไทยก็ยุบสภาแล้วล่ะ ถ้าจะพ้นน่ะนะ
โอ้ ค่ะอาจารย์แต่ว่า
อืม
พอยุบสภาปุ๊บเนี่ยมันต้องมีความมั่นใจในการที่จะได้กลับมาเป็น พรรคจัดตั้งรัฐบาลอีกหรือเปล่านะอาจารย์นะ
นั่นค่อยไปเสี่ยงกันข้างหน้านะ
เออ เอาไว้เอาไป
แต่ว่าถ้าเผื่อว่าปล่อยให้หลุดมือตั้งแต่ขณะนี้เนี่ยมันจะหลุดตลอดกาลแล้ว
อืม ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าถ้าอาจารย์ชัยเกษมเองไม่ไม่ไหวไม่รับอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ อย่างยุบสภา
คุณ คุณ คุณชัยเกษมเขารับ
อ๋อ
สำสำคัญพรรคร่วมรัฐบาลคนอื่นจะไม่ยอมให้รับอะสิ
ในการโหวตใช่ไหมอาจารย์
อ่าก็ถ้าโหวตก็ไม่รับขึ้นมานะฮะ วันนั้นไอ้คุณ มันก็ยุบสภาเหมือนกันน่ะ
อืม เดี๋ยวต้องจับตากันจับตากันต่อไปแต่ว่าที่แน่ๆก็คือวันพรุ่งนี้ เราน่าจะได้ชื่อตัวรองประธานสภาคนที่สองอาจารย์ได้ไหมอาจารย์เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
รองประธานสภาคนที่สองครับ คิดว่าคิดว่าน่าจะได้พรุ่งนี้
ได้ได้เนาะอาจารย์ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นอ่ะ
การอย่างน้อยสุดก็น่าจะได้ว่าของพรรคไหน
เออนั่นแหละจะได้ของพรรคไหนของพรรคเพื่อไทยก็มีก็มีตัวใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าแล้วก็ จากนั้นไป อ่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดเลยไปก็ในฐานะคนดูมองดูว่าเออถ้าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นดรแดกแน่แน่ๆคิดอย่างนั้นนะ
น่าจะมาน่าจะมาแต่ว่าถ้าเพื่อไทยเนี่ยอาจารย์มองไหมคะว่าเขามีตัวไหม
อ่าเพราะว่าเป็นคน เพื่อไทยเหรอฮะ ก็อันนี้ก็
อืม
อะไรนะเขาจะเอาสสทางอีสานไง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มาเขาเขายังไม่ได้ระบุ
ยังไม่ได้วาง
ครับ
ที่เป็นหลักมั่นเหมาะว่าเป็นชื่อใครแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องไปติดตามค่ะอาจารย์ว่าในวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ที่ประชุมการดินเนอร์ของเขาเนี่ยออกมาแล้วมันจะเป็นชื่อใครหรือหรือว่าเป็นพรรคไหนก็ตามนะเดี๋ยวเราไปติดตามกัน
ท่านผู้สื่อข่าวที่ สอนเรื่องนี้ด้วยนะฮะคอยจับตาด้วยไม่ไม่ต้องรายงานหรอกครับว่ากินอะไรบ้าง
ค่ะ <laughs> ไม่อยากรู้
ไม่ได้อยากรู้เท่ากับว่าเขาตกลงอะไรกันกันบ้างนะ
ขอให้ได้นะทั้งว่าเอ๊ะพรรคไหนจะไปดูแลรองประธานสภาคนที่สองแต่ว่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะอาจารย์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงได้กลับมาคุยกันอีกนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณนะคุณโบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเราพักกันสักครู่ค่ะ